สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้3รัฐนะคะ3รัฐวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ นะวันนี้วันที่5นะคะ เดือน5ปี64นะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้10บนเรายังแม่นนะคะ นี่เอา10บนไปก่อนเลย นะคะเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวเอาตัวนี้ไปนะคะ เม็ดเดียวเอาไปเลยนะคะ2 7ค่ะ รองด้วย2 1นะคะ แล้วก็กันที่4เม็ดค่ะวันนี้ กันนะคะ เลขกันก็มาได้แต่ว่ามันไม่เด่นนะคะ ตามสูตรนะคะ86 87ค่ะ86 87 25 26ค่ะ ตามนี้นะคะ ตัวนี้ก็3รัฐค่ะ เยอรมัน อังกฤษนะคะ รัสเซียค่ะ ถ้าใครเล่นเฉพาะเยอรมันก็เสี่ยงเอานะคะ เด่นๆของเยอรมันก็คือเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจะเป็นเลขเยอรมนีนะคะแต่ก็ไปอังกฤษรัสเซียได้เหมือนกันแต่สถิติก็จะมาตัวนี้แหละเยอรมันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้จะลง2ที่นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube โปรดติดตามกันด้วยนะคะต่อไปเราก็จะลงเป็นดาวโจนส์นะคะ นะฝากติดตามชมดาวโจนส์ด้วยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย